เดี๋ยวครับผมเพชรน้ำหนึ่งไฟท์เตอร์มวยไทยครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ2 เดือนนะไฟต์นี้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ค่ายมวยต่อสุรัตน์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมมั้งครับ
มีดอกไม้ป่ามีชนะศึกครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
20 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
60 61ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครบเครื่องครับมวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับแนวหน้าเคยเจอกันไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์อะไร
มวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ไปเรื่อยๆครับเบียดไปเรื่อย
ก็ค่อยไปตามสไตล์เนาะ
ครับ
อย่างก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ใครวันนั้น
ต่อยไว้กับขวัญมงคลครับ
ที่
ที่ลุมพินีครับ
ลุมพินีเป็นไงบ้าง
แพ้มาครับ
เอาไปแพ้เขามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ต่อยเวท120ครับ
วันนี้ต่อย100
124ครับ
มีปัญหาเริ่มหนักไหม
ไม่มีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่จะมาเกินหรือมาขาด
ถ้าเกินก็นิดหน่อยครับ
ก็คือแบบเหมือนก็มาออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายว่างั้นเถอะ
ครับผม
แล้วพอเราต่อยเสร็จวันนั้นเราหยุดไปทั้งหมดกี่เดือน
ก็ปีกว่าได้ครับ
ปีกว่าได้แต่ได้ไปไหนไหม
ก็อยู่ค่ายซ้อมออกกำลังกายมั่งแต่ก็ไม่ได้อยู่ตลอดครับซ้อมๆเพิ่งมาอยู่ช่วง2-3
อ๋อแต่เราก็
เดือนหลังครับ
อ๋อก็คือเพิ่งแล้วพอรู้รายการออกปุ๊บเข้ามาค่ายนี่มาซ้อมเต็มที่นี่ประมาณกี่วัน
ผมเข้าค่ายมาก่อนรายการออกครับก็ซ้อม เร่งก็3 อาทิตย์ครับ
อ๋อก็คือเราเข้าค่ายมาก่อนตอน2 เดือนได้
ครับผม
แล้วก็มา3 อาทิตย์ปุ๊บเร่งเลย
ครับผม
ว่ามีรายการแล้วใช่ไหม ร่างกายตอนนี้เป็นไง
ก็ประมาณ 80% ครับไม่เต็มร้อยครับ
แต่ก็เต็มที่
หายไปนานครับเต็มที่ครับ
แล้วอย่างล่าสุดเราแพ้ไว้ ไฟต์นี้คิดว่ามาแจ้งเกิดได้ไหม
ก็น่าจะแจ้งเกิดได้ครับ
ต้องได้แล้วนะ
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณนี้
ประมาณ100ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากแฟนมวยชาวใต้ชาวชุมพรช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
เกินนะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย